รู้หรือไม่ครับว่าอีก สิบห้า ปีต่อจากนี้ที่รัฐแคลิฟอร์เนียอาจจะไม่มีการขายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันอีกต่อไปทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และในอนาคตข้างหน้ารถเครื่องยนต์สันดาปจะกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายสำหรับที่นี่เลยอย่างนั้นเหรอ คลิปวิดีโอนี้ MagCarZine ดอท คอม จะเล่าให้ฟังครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงนโยบายการแบนรถยนต์น้ำมันในแคลิฟอร์เนีย เราขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับรัฐรัฐนี้กันก่อนครับ แคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของประเทศ มีจำนวนประชากรมากถึง สามสิบเก้าจุดห้า ล้านคน สูงเป็นอันดับหนึ่งของสหรัฐเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้นะครับ ที่แคลิฟอร์เนียยังเป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญสำคัญ อย่างเช่นซานฟรานซิสโก ซานดิเอโก และลอสแอนเจลิส อุตสาหกรรมหนังระดับโลกอย่างฮอลลีวูด หรือเมืองหลวงทางด้านไอทีอย่างซิลิคอนวัลเลย์ก็ตั้งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียด้วยเช่นเดียวกันครับ มันจึงทำให้แคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่มีเศรษฐกิจสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา คือว่ากันว่าถ้าเปรียบแคลิฟอร์เนียเป็นประเทศนะครับ พวกเขาจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจติดอันดับ top ห้า ของโลกเลยทีเดียว แม้จะเป็นเมืองที่มั่งคั่งทางเศรษฐกิจนะครับ แต่ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แคลิฟอร์เนียเคยประสบปัญหากับมลพิษทางอากาศอย่างหนัก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาลงความเห็นนะครับว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศที่แคลิฟอร์เนียนั่นก็คือไอเสียจากรถยนต์นั่นเอง ในยุคนั้นนะครับที่สหรัฐอเมริกายังไม่มีการกำหนดมาตรฐานไอเสียของรถยนต์ออกมา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ที่รถเครื่องยนต์ใหญ่ๆสไตล์อเมริกัน จะเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ว่านี้จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐแคลิฟอร์เนียได้เป็นรัฐแรกที่มีการประกาศให้กำหนดมาตรฐานไอเสียรถยนต์ โดยมาตรฐานไอเสียและคุณภาพของอากาศที่แคลิฟอร์เนียนะครับจะอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานที่ใช้ชื่อว่า California Air Resource Board หรือ ซี เอ อาร์ บี การกำหนดมาตรฐานไอเสียของ ซี เอ อาร์ บี ค่อนข้างเข้มงวดมาก และเป็นต้นแบบให้กับรัฐอื่นๆของสหรัฐอเมริกา โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซี เอ อาร์ บี ได้ออกโปรแกรมที่ชื่อว่า Zero Emission Vehicle Program หรือ แซด อี วี Program ที่เป็นการสร้างระบบเครดิตขึ้นมา เพื่อสนับสนุนให้มีการผลิตและใช้รถยนต์ปลอดมลพิษในแคลิฟอร์เนียนั่นเองครับ ซึ่งรถยนต์ปลอดมลพิษที่ว่านี้ก็อย่างเช่นรถยนต์ไฮบริด Plug-in Hybrid หรือรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ บี อี วี ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ การคิดเครดิตของ แซด อี วี โปรแกรมเขาจะคิดจากสัดส่วนยอดขายรถ แซด อี วี กับรถยนต์ทั่วไป ซึ่งปัจจุบันจะอยู่ที่สัดส่วน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าหากคุณขายรถยนต์ในแคลิฟอร์เนียได้ หนึ่งแสน คัน นั่นหมายความว่าคุณจะต้องทำ แซด อี วี เครดิตให้ได้ เจ็ดพัน เครดิต ซึ่งจะคิดจากยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละประเภท และจะมีจำนวนเครดิตที่แตกต่างกันออกไปครับ เช่น รถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ เครดิต หรือรถพวกไฮบริดเนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสาม เครดิตนั่นเอง ด้วยระบบเครดิตที่ว่านี้ประกอบกับนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ที่มีโรงงานตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนียหันมาพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า และเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆออกมามากมายเลยครับ แต่ประโยชน์ของนโยบายที่ว่านี้ซึ่งเราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ มันทำให้เกิดบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชื่อดังอย่าง tesla นั่นเองครับ และนอกจากนโยบายที่บังคับกับทางฝั่งผู้ผลิตรถยนต์แล้ว แคลิฟอร์เนียยังช่วยให้การซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องง่ายเข้าไปอีก ด้วยการออกเงินสนับสนุนให้กับคนที่อยากเป็นเจ้าของรถพลังงานสะอาดเหล่านี้ครับ ซึ่งในปัจจุบันเงินสนับสนุนการซื้อรถยนต์พลังงานสะอาดจะแบ่งตามแต่ละประเทศดังนี้ รถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่จะอยู่ที่ราวๆ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท รถยนต์ไฟฟ้าแบบปลั๊กอินจะอยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Fuel Cell หรือรถยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยจะให้เงินสนับสนุนสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง สองแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ และจากข้อมูลยอดขายในปี สองพันสิบแปด แคลิฟอร์เนียสามารถขายรถยนต์ไฟฟ้าได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คัน มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยถือว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าที่แคลิฟอร์เนียนะครับสูงเป็นอันดับสองของโลก เป็นรองแค่เพียงประเทศจีนเท่านั้นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้มาตรการที่ว่านี้จะประสบความสำเร็จอย่างมาก และทำให้แคลิฟอร์เนียมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงเหลือแค่ เก้า ตันต่อปี ซึ่งน้อยที่สุดในสหรัฐอเมริกา แต่นั่นยังเป็นตัวเลขที่ไม่น่าพอใจนัก เมื่อมีการพบว่าไอเสียส่วนใหญ่ยังมาจากการคมนาคมมากถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสูงกว่าค่ากลางเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว จึงทำให้แคลิฟอร์เนียต้องเพิ่มมาตรการที่เข้มงวดเข้าไปอีก และตั้งเป้าที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ นายเกวิน นิวซัม ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็ได้ลงนามภายใต้คำสั่งของฝ่ายบริหาร ซึ่งจะมีผลให้รถยนต์รุ่นใหม่ที่จำหน่ายในรัฐทุกคัน ต้องเป็นรถพลังงานสะอาด ไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลย และในการลงนามครั้งนี้นะครับ นายนิวซัมยังได้ประกาศออกมาอีกว่า สิบห้า ปีต่อจากนี้ รัฐแคลิฟอร์เนียจะต้องเป็นรัฐที่ปราศจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน นั่นหมายความว่าในปี สองพันสามสิบห้า แคลิฟอร์เนียจะไม่มีรถที่ใช้น้ำมันขายอีกต่อไป และตอนนี้มอบหมายให้หน่วยงานทางด้านสิ่งแวดล้อม พิจารณาเพื่อร่างกฎระเบียบต่างๆ และเตรียมบังคับใช้อย่างเร็วที่สุด จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับ เราจะเห็นได้ว่ารัฐแคลิฟอร์เนียได้ให้ความสนใจกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมาก และจากนโยบายต่างๆ ที่ออกมาโดยรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ทำให้รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อย่างเช่นทุกวันนี้ ซึ่งในอนาคตต่อจากนี้นะครับ หากมีการแบนรถยนต์น้ำมันที่แคลิฟอร์เนียอย่างจริงจัง คุณผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการยานยนต์อีกครั้งหรือไม่ นโยบายที่ว่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รถยนต์น้ำมันสูญพันธุ์ไปจากโลกเราได้หรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube MagCarZine ดอท คอม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในทุกสัปดาห์ และคุณสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการยานยนต์ ข่าวการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ได้ที่แฟนเพจ MagCarZine ดอท คอม ข่าวสารยานยนต์ให้คุณรู้จริงก่อนใคร อย่าลืมนะครับ